น้ำส้มอะอีลาเพิ่นบ่กล้าเอานําอ่าเนาะโอ้โดยๆปยาเปลี่ยนสุดแล้วบัดนี้หนาวเลยหนาวเออจังได๋ทางอาจารย์เราเนาะเพิ่นกลับเลยบ่อาจจะกับด้วยเนาะเออพอเพิ่นเอาไม้มาส่งโอ้อ่ๆ โอเคนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้กะอยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยคำยามแรงพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กะห้าโมงเก้านาทีพี่น้องเลยอ่าสบายดีล่ะเอ๋สบายดีดูนี่เบาะมีอ่างให้เนี่ยฮะเบาะมีอ่างให้นิ่ชาอยู่นี่นิทชาอยู่โอ้ยเนาะปวดยังโมลึกโดยสบายดีเอ้ยโดยโดยโดยอ่ะ น้ำส,มสม้มอ่ะล่ะเพิ่นบอกก<ด>้าเอาน,น้ำอ่าเนาะโอ้โดอยปลาเปียนสุดแล้วบัดนี้หนาวเลยมั้งหนาวเออจังได๋ทางอาจารย์เราเนาะเพิ่นกลับเลยบ่อันจะกลับด้วยเนาะคือพอเพิ่นเอาไม้มาส่งโอ้อ่าอ่าสุมน้องก็คือกันแล้วบาดน,นี้ก็สิได้กลับออกไป าที่พักที่เช่าก่อนบบบนี้ว่าแล้วกับเจ้าจักปีก็อาสามสิบเออเนาะเออเออเอออ่ะพี่น้องเลยกะก่อนสิขึ้นไปทางซีโปนพุ่นกะบเวหาเอื้อยอ่าลำเพนเพื่นก่อนไปสันอ่ามือนี้ทางบ่อเซนกะมีรถถีบน้อยเนาะมามอบให้ทางลูกอ่าสาวลำเพนพี่น้องเลยกะอ่าดีใจน้ำเพลินเนาะอ่ามือนี้ กตถือว่าได้มาเห็นเฮือนซานเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะแต่ก่อนสีชมพูพี่น้องวันนี้เปลี่ยนเป็นสีบัวสีสีบัวบัดนี่ชาวลําเพลินด้วยสีผ้าบหอสีทะเลบอสีชมพูกับสีบัวกับสีอาเดียวกัะแมนบอกเอออ้าจังใดก็คือสัได้กับกอนเดอร์โดยโดยเอาน้ำส้มี่น้องเพื่อนสุดอกโดยสบายดีโดยโดยโดยงานกาขอหายพันป่วย โดยเนาะสาธุค no. okay, ือเฮือนล้นจานโดยโดยสาธุเด no. no. ้อเนาะเอ้าโอเคสันพี่น้องโดบายบายเนาะโอเคโอเคฮ่าพี่น้องเนาะได้อ่ามาพบมาพอตัวจริงเพื่อนนี่โอ้ยเนาะดุมันพี่น้องเนาะแล้วก็อารมณ์ดีจังเสาเพลินเราส่วนพักส่วนหนาเราเต็มอือคืออยู่พี่น้องเลย มีเง uh, ินใเกือบจะว่าจะครบสนิทนะผักเพิ่นี่เนาะใดๆโอ้โหกระเจี่ยบเนี่มันชิบูมีบนชักเขาเนะขคุณขับรถเออเนาะตัวเฮงนี่เจ้าไดๆกองควายนี่เอือ่เลิฟวนี่ คือกันนี่ก็ซับเนาะนี่แหละซัาซับๆบ่เยี่ยมกันละไปไปไนพี่น้องเนาะฮะพี่น้องเลยเ่ราะแรกกะจังใดกะขอกราบทักทายสบายดีครับผมพี่น้องเอฟซีกันเบิรสุขสู่คนเนาะพี่น้องเนาะข้างซ้าางขามาต่อทางช่องพอน้องมินี่สเนลเออนาะพี่น้องเนาะแต่พอน้องมินนี่ว่เดี๋ยวหลายช่องแท้ โย่เห็ดยังไงฉันอ่าพอได้คานุ่มลูกได้บาจิตเอาบาจิตแต่ช่องามีนาเนี่ยบอกชามีนาตัวนี้ชามีนาอ่าจังไใหญ่แล้วยังงานกินนมอยู่วะฉันบ่พอได้เงินชื่อเพิร์สเนี่ยบอได้เงินชื่อเพิร์สเฟิร์สวะฉันแม่แม่บ่พอไดบเินพอได้เงินชื่อหุู่ทะเนาะไอเนาะอ่าบายบายแล้วใช่ไหมบายบายเฮ้ยไปกกเอนหนก่อนเดี๋ยวจะคุณไปก่อน đói si quen em, ừ. em, đi, sบาย bye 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 nữa, thua, sao mày người mông cầy, con khâu gì? men, trọng, để mà hăng hăng đóng đóng khẩu đây, đóng con khoai cứ gan cứ gan cứ gan bỏ, rốt rứt điều gan người, ah พงองบ้เฮงเอ่าอุ้ยบ่งชมน้ำกันอย่างไเนาะถือว่าบ่ฮอดนเอือนนงเอ็ดเพิ่มมือ้เบ่งนี่บ่ฮอดบ่ฮอดแล้วจงได้ใจว่ฮอดอยี่บ่จักบ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดนกอ่นตจใจใจบ่ฮอดใเใจใจใจาจนจใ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 จ้าดนใจนจใจใจอจใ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 นใใเ็เๆดิ อ่ะเพิ okay. well, sure. uh ่งเดิอพี่น้องเดออันทางออกไปอ่าจากเรือนนี่นี่จากเรือนเราออกนอกอทางนี่บ้านบ้านโคกงงัยเนาะบ้านบ่าจิตนี่หาลักโอ้แต่ว่าบาตาคิดว่าชองทุบอาจจะชิปลักบุ๋นนี่ฮะชิปลักซิปซิปเนาะไก่ไก่กว่าเป็นยังไงโย่ไกลกลัวไก่กลัวเอฟซีเพิ่นถามขวอยเพิ่นผ่องใจว่าจิงเลยว่าเป็นยังบ่บาต้าเงินคือเห็ดช่องช่องเนาะ เออบอกตาว่าเอออันเหตุการไว้เนาะโอ้โเนี่ยมันเหตุการไว้เนาะในอนาคตหรือว่าเขาก็บูชากันเป็นยังไงกันนี่พนกแกะมันมีสองช่องมันก็ดีเนาะเนาะมันก็ดีเพราะว่าทั้งทีมงานหน่อยเกือบจะว่าเกือบขู่คนเออเกือบผู่คนเลยนะเนาะมันมันบ่มีมันบ่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะมีแต่อันนี้คือกันดีกว่าแก้ถ้าหากว่าช่องเขามันมีปัญหาแหละ เฮาก็สิได้เอาช่องนี่ดันไว้อีกนะพี่น้องเนาะคือเอาสิปักพืนขึ้นมานี่โอ้พ่ม่รถจะมานาะพี่จิคุณรถข่อยแท้นี่เแม่รถจะมานะก็ะารถข่อยโพดี๋วก็เนาะที่บาทโอ้ยแคปคือกันดิแม่ดิโอ้ยดิบ่พี่น้องหนึ่เนาะเล็กเล็เล็กลอ่าบ่เลอไปไไเล็กเจม่เมันโดดชนหรือไ ไปเพื่อนน้องชื่แจว่านี่ชนรถเดมบริยานนะบุชบุชเนาะอ๋อเงี้ยอันบารจิตมาตอนนั้นนี่เพื่อนเรายังบม่ได้มากปะเนาะเนี่ยเป็นึงเป็นสีชมพูชมพูจังตองอยู่เนาะจะหู้แล้วบปล่เป็นยังเราจะมาสีชมพูเป็นไงจะถามหรือเปลอบาร์ได้ถามเออแล้วว่าให้มันเข่ากับมันเกิดอ๋อคือว่าฉันเอ้าเราเราเกิดวันอังคารนะมาสีชมพูเราเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนอะไรเนี่ย สีชมพูกับสีบัวสีพาสีเลกันเดียวกันเราเออดเดียวกันเรอเออเอาเลยว่าเออว่าเนาะเจ้าได้แค่นอนคานคืออจะมาสีอ่ะสีชมพูกันแล้วรถนนสีชมพูเยได้เฉ่เนาะเงินตบัวถึงดิเันบัีได้รถสีชมพแม่เนาะอัพี่เพระซบะจิตนน่แหละไม่ใช่เนาะน้ว่าเพนยอดมาหยอกกหยอกไหหยอด ุงหน่อยปเนี่ยอบ่เอาดูุ้งน่อยับจักอนี่ด้วยสบายดีอ้ยดดโอ้สดือเอป็นเยกำลังใช้คลิปหนึ่งเลยกำลังชิไปเซฟปูนพุ่นพม่นไปทั้งแมน mất sáu phút nữa rồi đó hà nhưng có là lúc phải tháng lên rồi rồi điều càng có mình mượn không không nè rồi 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 à nó à vun đe tối cả có bay về มาด้บุญบ่หมดอย่างไปเบิ่องมองเรื่องเยอะเนาะคางแน่ดีบรรยากาศบรรยากาศทั้งนี้นี่ยังเกลีายงๆเลยทั้งขตเท่าตะกี้อยู่มันนี่่จ่าช้างนี่เจ้าเมตไพยส่วนนี่โอ้โมันมันห้ามผ่านจับเอาไปไหนเอาไปพุงสุดยอดพี่น้องโอ้ขายมันอยู่นี่เนาะนี่บอปแมนแมนอาซื้อมันดิฟซื้อมันดิบเลย จะเอาซื้อมันดิบเลยพี่น้องเลยเนาะโปรเซนแล้วตรวจอยู่เหรอเนาะใกล้แล้วอย่ารอาคืนนะมาเลยเดินมาเลยเนาะไปบอตาเอ้ตาโปรเซนบปรทันบอกมาจเพิ่นเพิ่นนะมาจเพิ่นบ่ใครในหนทางบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะมันแบบว่ามันเพิ่นแปลงแล้วแต่ว่าบ่คิดว่าทั้งหน้ามีเขื่อนจะบ่มีเขื่อนมีเขื่อนแต่ว่า

พอจิตตอนนี้พี่นะบอกว่าได้ยินเขาาอ้ก็คือว่าทางผ่านทางผ่านผ่านสารพินนะนะคิดว่าทางแบบผ่านไปผ่านจังเวะดิเออเป็นแบบเวะเขราะว่าบอกอันนี้ชื่อเจ้าง่ไงพูดเลยนี่ข่อยมาที่เด็กแล้วตามหาเพืพ่อชิ่มหอดเป็นไงามาฮอดแนี่ก็ยังกายบ้านนาผูคำเออบ้านนาผูคำใช่ไหมบ้านนาแบบคือซื้อน้ำมันแต่เจ้าจสด็กหนักเนาะบ้านนาผูคำ ดูกุ้งก ua โอ้ยเนบ่เรื่องรถหัึหน่อยเด้อนั่งดูวานดิออกผิดทายเลยเหรอจีแมนบอโอแมนวันโมแมียอแมนเอ้าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเนาะขึ้นมาครั้งนี้ก็ถือว่าอ่าคันแบบคือคือเว้าแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮาขึ้นมาเห็นในครอบครัวเป็นสั้นล้านแป้นของก็เจ้าอะไอย่าง อยากขึ้นมาเรื่อยย่เนาะแต่ว่าคือว่ามากระม่อมอาจารย์ขึ้นครับแม่คันชีมาตลอดตลอดว่าคือคือว่าเนี่ยขนาดไอ้เพิ่นภูมีิภุรักผู้ใหญ่ซัพพอร์ตนี่ก็ยังว่าเอ้ยเมื่อก่อนมาจันเงินเบิร์แล้วก็อาจารย์เราเงินเบิร์แล้วมาจันมีทางนั้นเนาะแม่ดูเอาเนี่ยมีมีงานแต่ว่ามีงานกับเขากับในเที่ยวขึ้นมาเรื่องก็จบบ có số đo của bên đấy nó, nói tha, hoặc là họ có miếng ăn này nó, hoặc là thì đồng ấy, à, lui tiện thi cứ cắt thì đồng ấy, rồi bộ coi, treo hay coi, đèo xài, đèo xài, mò men đấy, nãy nhang mót keo đấy, nhang đấy, đấy, cái anh này Càng cắn viên, xăm nĩ thì nó, cả cắn cướn thì béo đấy thì đồng ấy, nó, no. à, bung bung đấy, bay đi, โปิทบูก้าเลนไว้โปิตเป็นน้ำบปิทครับน้ำเนยนะบูก hey. ้าไว้ขนาดนี้แล้โอ้ครับองเจ้านั่นคือเจ้าจกนีองคลวดูล้อยางยางมันได้่ล้วยางยางอ่าวางเขาเข้าไว้มันสิพิกพิกยบุยางมันแปเฮ้อตามมาแสนยนชันวาโอ้ยเนาะ เปิดแล้วต่ตาแล้วคือเราเปิดต่ตาได้ระบานพุ่นเนาะปพราะที่แล้วส่าขึ้นขึ้นแ่มาเระ่ากทางช่องยูทูบเนี่เพิ่นบริมีกฎใหม่อย่งบ่ปรกฎใหม่บ่หนึ่งมันยากยาได้ดิยากในการตั้งใน มันบูคือเก่าได้ดีกว่าเลย่อยก็เลือกถามเจ้าไซมุสในกรณีเอาเงนเบอร์ไทยยืนยันม่าเพิ่นมาในโมบิทเบอร์ไทยนี้เออมันกะทีบอเป็นเป็นอย่างดอกประมาณหนึงมาถามว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนรหัสก็ได้เพราะว่าเขาเขาเอาแค่รหัสไอ้ชื่อนะเพราะว่าท่างอาจารย์ล่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่นะเปลี่ยนจริงแต่ว่าเขาเขายืนยันเอาตอนนั้นเลยจริงชื่อนะว่าบัตรมาหลุดเนาะ เอาซิมไทยมาเล่าผิวหวารือว่าแกะทิพย์แหลกอ่ะหมดหมดแล้วอันนี้ก็โบจิตทำมาโบจิตนั่นโบนี่ก็ห้าสิบห้าสิบโบจิตยังโบหมั่นใจเพราะว่าหนึ่งมาก่อนที่โบจิตจะเอาใส่คือโบจิตถามอาจารย์เล่าเลยโอ้โหได้เนาะแม่อาจารย์เพิ่งมาไล่ก็เลยใส่นี้ดิเนี่ยก็ไปเคลื่อนกันโอ้โหใบเนาะ เราคนบอกพี่น้องไรกได้จัดในตำแหนนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นชิมไทยน่ะจะเห็ดไงกุลาวพี่น้องเนาะเห็ดไงกุลาวหลายเบื่อไทยนี่นี่เบอร์ลาวนี่อย่างเงี้ยเน่ยส่วนของโมนาบ้านนั้นยังไม่ทันผ่านป็นไหนเลยเดี๋ยวผู้่อนใกล้สิผ่านเดี๋ยวสิยืนยันขั้นตอนที่ช่องเลยเพื่อนเพราะว่าขั้นตอนที่ช่องจะต้องใช้เบอร์ไทยอีกนะนะเพราะว่า

โอแด้งวัดสิโอเด้งวดมาหนึ่งปีสาวนะโอ้โหกรโลดสิโอกรโลดพี่น้องมาเพื่อหอดสุภาพกันเพราะว่าเขาเขามาเคยเห็นเวลาเขาเขาแมนแมนแมนเ่อชิมาหอดจุดนี้เลยเขาชิไปคิดเห็นตอนตะกี้แบบแบบคือเอาแน่แหละตอนคิดหอดแต่ว่าโบอยากกลั๊บแมนไหมคิดหอดตอนน้อยตอนมีคู่มีคู่แบบตอนนั้นนะแต่ว่าโบอยากกลับ มันชีบปเป็นการเป็นงานแบบนี้เพน่มนะแม่มาหาเงินทุกท่านเปลี่ยนไปแล้วาหากว่าผู้ว่าการหาเงินนะครับอ่ามันมันเป็นอย่นี่ย่านเทวิตเต้กี่พุ่นนะครับมาสิได้สิกี่พุทธ่น่องสิได้โอกาสสิได้เวลาสิกี่คือว่าเนี่ยแหละสิกี่นอกจากคำว่ากักจ่ายยังยังบ่ปัจจัยพี่น้องเอ้ยยังบ่เก่งซะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันการที่ว่าให้เนี่ยแล้วเนาะ เห็นปลแซนนะบานเอกจเอาหอจุดทามีปูทุกอยงไก่ยังไงกองมูบ้สองวันโอ้นกินว่าสามคนเองนะรับชิปายเนาะชิกุ้งกับบัวบวอีกแตอนนี้ก็หอสันเทือนแล้วพี่าห่อตันงคนเคลื่อนนะก็คือจะได้คอนโกลบกนพีน้อยะก็คือจะจบคลิปกเด้เด้อเดอผาดประกันได้เพราะว่างูน้องงูแดงไดงก็ขอโทษขอให้น้ำเวลา้น้องน้อยไดด หักแพงขเขากบลผู้ชมไอนลเด้อพนะี่น้องเนาะเอาใช่คลิปนี้กับพอเก่าเขาา้ว่าสบายดีสบายดียดพ่อน้องมินนี่เด้สสอสแนลพี่น้องเด้อ